สวัสดีครับพี่น้อง FC ฮานอยที่รักทุกท่านครับ กลับมาพบกันเช่นเคยแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านเราจะเป็นฮานอยลาวพัฒนาเนาะรวมไปถึงหุ้นรอบต่างจันทร์ถึงศุกร์ พบกับในรอบของวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 ครับเป็นวันหวยใหญ่เนาะอ้าวหลายคนก็เพ่ง จ้องไปที่หวยใหญ่เนาะอ้าว ยังไงก็ตามแต่พอดีเนาะขอให้เฮงให้ปังนะหวยใหญ่ รอบนี้แอดมินอาจจะไม่ได้ให้ในส่วนของ เม็ดเดียวเนาะก็ให้ในตารางไปแล้วก็ลองลุ้นกันดูนะครับ มาสรุปไปทางวันอังคารที่ผ่านมาใครเฮงไก่ปังทั้ง4น้อยเนาะ เฉพาะกิจครับ31509พิเศษ09993นะครับปกติ00662ปิดท้าย VIP 45902 ช่วงหลังๆนี่มันจะออกแบบ ตัวเดียวเนาะบนล่างตัวเดียวกันอะไรเงี้ย99 93อย่างเงี้ย0662อย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ มันจะพยายามออกอย่างเงี้ยเสมอเลยช่วงหลังเนี้ย ปรับเปลี่ยนตลอดแหละเนาะเอ้า คนในที่ปังก็ยินดีด้วยครับ99ก็นะ เจาะให้เน้นให้ไปแล้วนะครับน่าจะเป็นทั้ง95ก็กันให้แล้วเนาะ เฮงปังกันไปเด่นก็ขออภัยวินก็ยังมาอยู่นะแต่เด่นรอบอาจจะไม่ดีเนาะก็มา2รอบอยู่แต่ไม่ตรงเนาะ ให้อะไรฮะให้83มันออก93อย่างเงี้ย <laughs> ให้75มันออก15อย่างเงี้ยอ้าวอะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอสำหรับฮานอยเนาะอ้าวเฮงปังพี่น้องยังไงก็ตามแต่พอดีเด้อหวยมีเข้ามีหลุดครับอ้าวเฮงปังครับ มาดูแนวทางสีนอยมัดรวมในรอบของวันพุธที่16ครับวันหวยใหญ่ หลายๆคนก็ ใจจดใจจ่อเนาะ วันนี้มาสายนิดนึงพอดีแอดติดธุระนิดนึงครับเลยลงคลิปให้ช้าก็ต้องขออภัยด้วยเด้อ ทั้งแนวทางสีนอยและลาวพัฒนารอบวันพุธนะครับยังไงก็ บริหารจัดการให้ดีตามแต่พอดีเนาะในรอบของวันหวยใหญ่แบบนี้นะหลายท่านก็อาจจะตามที่หวยใหญ่เยอะเนาะอ้าว มาดูกันครับแนวทางสีนอยวันนี้มีอะไรมั่งเนาะ0011ยังให้อยู่นะสายเบิ้ลนะครับ ตัวที่ชอบก็เจาะให้เน้นให้หมดแล้วนะฮะ รอบเด่นรอบนี้ปังปุริเยแน่นอนวันนี้นะครับห้ามพลาดนะครับใครอกหักจากหวยใหญ่ก็มาเลยครับ สีน้อยปลอบใจเสมอครับ ชุดนอกตารางนะครับเน้นให้เน้นหมดแล้วติ๊กให้แล้วเนาะ3388น่าจะมาอยู่นะครับ3018มาแน่นอนวิ่งรัวๆเนี่ยทั้งไทยและหวยใหญ่และลาวหัวเนี่ยวิ่งแน่นอน4ตัวเนี่ยนะครับ ไทยเนี่ยชอบจริงๆก็คือชอบอะไรฮะชอบ0880นี่แหละเนาะ0880นี่ชอบอยู่นะหวยล่างนะล่างหวยใหญ่ ก็ลองดูนะครับ ส่วนสาวฝั่งโขง2ทุ่มปิดท้ายสาวฝั่งโขงเนาะลาวพัฒนาเลขไหล167นะครับ ก็ 4 ตัวให้ 1164 นะครับ วาง 4 ตัวก็วางแบบนี้นะฮะจับวินได้เองนะตรงไหนไม่เจาะก็วินได้เองครับพี่น้อง ระวัง 64 ให้ดีนะครับไม่ได้เจาะให้เนาะ3ตัวให้ 3 ชุดนะครับ2ตัวก็เจาะให้ละเน้นให้ละเอาลองดูนะครับ สาวกสาวฝั่งโขงก็ ไปสาวฝั่งโขงเนาะสาวกฮานอยก็ไปฮานอยนะครับ อย่าลืมนะครับอกหักจากไทยฮานอยลาวเรามีปลอบใจเนาะให้อยู่ทุกสัปดาห์นะครับขอให้เฮงให้ปังพี่น้องทั้งไทย สีนอยไทยนั้นนะแอดมินไม่ได้ให้เม็ดเดียวนะครับให้ในตารางไปแล้วเนาะยังไงก็เป็นลุ้นไปติดตามกันนะครับอ้าวเฮงๆปังๆถูกหวยทุกๆรอบพี่น้องร่ำรวยร่ำรวยสวัสดีครับ